สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาตามดูต้นทุเรียน ที่ได้มีการสะสมอาหาร ไว้เพื่อ ที่จะรอลุ้น ว่าปีนี้ จะมีการติดดอกหรือไม่นะครับ ก็จะเป็นทุเรียนโคกสามต้นเหมือนเดิมนะครับที่ผมจะมาติดตามดูวันนี้ ก็จะมาติดตามดูต้นใหญ่นะครับ ต้นที่อยู่ ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นต้นใหญ่กว่าเพื่อน ที่ผมคิดว่าน่าจะมีลุ้นนะครับ ก็จะมาดูลักษณะของใบนะครับ ที่ผมได้ทำคลิป มาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เป็นใบอ่อน ตอนนี้ ลักษณะใบจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อพอที่จะมีลุ้น ติดดอกบ้างไหมนะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงกว่าๆนะครับ ก็จะมีแดดบ้างครึ้มบ้างนะครับ ดูใบนะครับ นี่ครับ ใบก็จะเริ่มที่จะเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นเป็นคลื่นแล้วนะครับ ใบนี้ก็น่าจะจะแก่นะครับแก่แล้วนะครับ เริ่มแก่เนาะ ใบพวกนี้นะครับ ก็เหมือนกันเนี่ยเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ นี่ นี่ครับ ใบเริ่มที่จะเข้มนะครับเป็นสีเขียวเข้ม ส่วนกิ่งนะครับ กิ่งที่ผมคิดว่านะครับคาดการเอาไว้ว่าจะน่าจะติดดอก มีอยู่ประมาณสี่กิ่งนะครับ ที่ผมคาดการเอาไว้เนาะ กิ่งแรกก็จะเป็นกิ่งนี้นะครับ กิ่งที่ผมได้ตัดปลายเอาไว้นะ ตัดปลายกิ่งตรงนี้ อพอเราตัดปลายกิ่งนะครับ กิ่งมันก็จะเริ่ม ผมว่าโตขึ้นนะครับ กิ่งโตขึ้นเนี่ยครับกิ่งโตขึ้นเยอะนะครับ เป็นกิ่งที่สะอาดนะครับเป็นกิ่งที่สะอาด นี่ครับกิ่งหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะมีดอก ส่วนอีกกิ่งหนึ่ง ก็น่าจะเป็นกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ นี่ครับ ก็รอลุ้นดูนะครับ ว่า จะติดดอกหรือไม่นะครับกิ่งนี้ ส่วนอีกสองกิ่งนะครับ ก็จะเป็นกิ่งโน้น เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับดูสภาพของใบก่อนนะครับ สภาพของใบ ทรงพุ่มนะครับ ใบโตนะครับใบโตเลยเนี่ย อาจจะย้อนแสงเนาะ เนี่ยกิ่งนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง เริ่มเข้าสีเขียว เป็นใบอ่อนก็มีนะครับ ทยอยเข้าสีเขียวเนาะ นะครับ กิ่งนี้นะครับ กิ่งที่ผมคิดว่านะครับ มีลุ้นนะครับเป็นกิ่งที่ผมตัดปลายกิ่งเหมือนกันนะครับตัดปลายกิ่งเอาไว้นะครับ เนี่ย กิ่งมันจะสวยงามนะครับสวยงามเนี่ย รอลุ้นดูนะครับ ส่วนอีกกิ่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมียอดออกมาเยอะนะครับ มียอดออกมาเยอะเลย นี่ครับ ยอดสวยๆเลยนะครับเนี่ย ครับจะย้อนแสงไหม นี่ครับกิ่งนี้นะครับ ดู ดูกิ่งนะครับ นี่ครับ กิ่งมันจะจะโค้งเนาะมันจะโค้งแล้วก็ แล้วก็ต่ำลงนะครับมันก็จะเหินขึ้นนะครับเหินขึ้นเนี่ยนะครับ เนี่ยกิ่งนี้ ก็มีลุ้นนะครับ เนี่ย มีลุ้นติดดอกเหมือนกันเนาะ มีอยู่ประมาณสี่กิ่งนะครับที่ผมคาดการเอาไว้นะครับ ส่วนข้างบนมันก็โตเหมือนกันแต่ไม่รู้ จะยังไงนะครับกิ่งนะครับโตเหมือนกันนะครับ ดูลำต้นนะครับ ลำต้นก็ใหญ่นะครับ ตรงนี้ ที่วัดจากพื้นดินมาตรงนี้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนเนาะตรงนี้เนาะ นี่ครับ ประมาณคืบนะครับ คืบเหยียดๆนะครับ ประมาณหกนิ้วกว่านะครับเนี่ย เกือบเจ็ดนิ้วนะครับเนี่ย เนี่ยเต็มเลยนะครับคืบหนึ่งนี่ครับ คืบเรานี่หกนิ้วกว่าเกือบเจ็ดนิ้วนะครับตรงนี้ อันนี้ก็ไฟท็อปเข้า รักษา เป็นมานานนะครับเนี่ยเป็นมานานแล้วรักษาตั้งแต่ นานแล้วนะครับ อันนี้ก็ หุ้มเข้ามาเนาะมันจะ มันจะมิดแล้วนะครับนี่อีกหน่อยมันก็ถึงกันเนาะ ครับลำต้นนะครับ ใหญ่นะครับ ลำต้นแตกขยาย รอลุ้นดูนะครับ กับการสะสมอาหาร เอาไว้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดินดูต้นเล็กสองต้น นิดนึงเพราะว่ามันเป็นทุเรียนโคกสามต้นเนาะ ที่ผมได้ อัพคลิป ลงให้เพื่อนๆได้รับชม ตั้งแต่ตอนที่เป็นใบอ่อน แล้วก็เป็นการเดินปุ๋ยนะครับ เดินปุ๋ยมาก็จะมี ตัวไหนบ้างก็ตามคลิปที่ผม ได้ลงไปนะครับ เดินปุ๋ยแล้วก็มีการเติม ธาตุรองแล้วก็ อาหารเสริมนะครับ ใช้สลับกันมา ยอดก็สวยนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับยอด ยอดแดงๆนะครับยอดแดงๆครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับในเรื่องของยอด แทงออกมาเหมือนกันนะครับ ยอดแดงๆนะครับ เป็นยอดที่ใหญ่นะครับต้นนี้ก็ยอดใหญ่นี่ครับ ยอดออกมาเนาะนี่ แต่นะครับแต่สองต้นนี้ โคนต้นยังเล็ก โคนต้นประมาณสี่นิ้วเนาะสองต้นนี้นะครับ สี่นิ้วก็มีโอกาสติดดอกเหมือนกันนะครับ กิ่งเล็กๆก็มีโอกาสติดดอก อรอบที่แล้วก็กิ่งนี้นะครับติดดอก แต่กิ่งเขาเล็กกว่านี้นะครับอรอบที่แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นนะครับ ก็ พาเพื่อนมาดูตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับการสะสมอาหาร ต้นทุเรียน ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ที่เป็น ทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะมีลุ้นนะครับ มีลุ้นในการที่จะ ติดดอก รอบนี้นะครับ เราก็จะมาลุ้นด้วยกันนะครับว่า ปีนี้จะเป็นอย่างไร กับทุเรียนสี่ปีนะครับสี่ปีกว่าๆก็สี่ปี ยังไม่เยอะนะครับ สี่ปีกับอีก ผมปลูกไว้เมื่อ ปลายมิถุนายนเนาะ ก็กรกฎาสิงหากันยา ตุลา ก็น่าจะประมาณ หนึ่งปีกับอีก สามสี่ เดือนนะครับประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ อลองดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรผลลัพธ์ การที่จะสะสมอาหารไว้เพื่อ รองรับการติดดอกนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็รับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ